พี่น้องคะติ๊กมาเจอเห็ดเหลืองค่ะ <laughs> ดูค่ะ ดอกเขางามงามค่ะ สีเหลืองอร่ามเลยค่ะ ดู เป็นจุ่มหนึ่งเลยค่ะ นี่ หลายดอกอยู่ค่ะ จุ่มนี้นะคะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ 5-6 ดอกค่ะ <laughs> ดูค่ะ เห็ดเหลืองนางมาแอบอยู่นะคะแอบอยู่นี่สองดอกงามๆเลยค่ะ โอ้ย แอบดีคักดูค่ะ มีอีกไหม ไม่มีแล้วค่ะ <laughs> แอบอยู่สองดอกนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เจอดอกหนึ่งค่ะ นางแอบดีมากๆเลยค่ะ ดู เก็บค่ะ เก็บ ดอกน่าจะใหญ่อยู่ค่ะ ดอกนี้นะคะ โอ้ เก็บดีๆเดี๋ยวมันหัก นี่ ดอกอย่างงามเลยค่ะ <laughs> ไปค่ะเราไปต่อ ได้มองละดอกสองดอกนะคะ ค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ เห็ดขาเหลืองนะคะ ดอกใหญ่งามขนาด <laughs> อยู่ใต้ไม้ค่ะ งามโผดโพพี่น้องเอ้ย เห็ด ดูค่ะ เดี๋ยวเราค่อยตัดขากันค่ะ ดูค่ะ ขึ้นตามซอกตามซอยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ เห็นปะ นี่ ขึ้น โอ้ ปัดโถ ดูค่ะ โอ้ <laughs> ขึ้นน้ำซอกดู นี่ค่ะ ดูค่ะ อันนี้ก็ใช่ค่ะ มันชอบขึ้นตามหลืบเนาะ <laughs> ตรงนี้ก็มี ตัดขาค่ะ โอ้ย หลายคักหลายแหน่ค่ะ พี่น้องเอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหว แต่มันรกเนาะ มันไม่ได้แบบมันจะเห็นเป็นปืดเป็นปืด มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันรกค่ะ ตรงนี้ต้นไม้มันสูงหน่อยนึง มันรกหน่อยนึงค่ะ แต่มันก็มีให้เราเก็บไปทั่วนี่แหละค่ะ เดินเดินที่ก็เจอตลอด ถ่ายคลิปเก็บเห็ดนี่ก็ถ่ายยากนะคะ ไม่ใช่ถ่ายง่ายๆนะคะเนี่ย ติ๊กไม่ได้มีแบบขาตั้งแบบที่ว่าเขาใช้กันนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ โอ้ย เก็บกองเก็บกองก่อนเด้อค่ะ มองไปก็เห็นอีก <laughs> นะคะ แบบนี้ค่ะ มองไม่ดีก็ไม่เห็น ก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ด <laughs> จุ่มนี้ค่ะ ดู ก็มีตรงนี้อีก ดู โอ้ย ม่วนขนาดค่ะ เก็บคนเดียว <laughs> ไม่มีคนแย่งเลย โอ้ เก็บคนเดียวบ่มีคนแย่งค่ะ เห็ดตัวนี้นะคะ เยอะแยะ โอ้ โอ้ ตกหลุม ตกหลุม โอ้ย ไปดู พาดูในซอก ดูค่ะ ดอกเขาเริ่มแก่แล้วนะคะเนี่ย ดอกใหญ่เริ่มแก่แล้วค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ พูนนะ ปาดโถ <laughs> ดูอยู่ตามหลืบไม้ค่ะ ดู กอไม้ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย เอ๊ะ อี ดู สะออนคักค่ะ เห็ดตัวนี้นะคะ ว่าจะไม่ถ่ายว่าจะไม่ถ่าย ดูค่ะ <laughs> อดบ่ได้ค่ะ เห็ดนะคะ เห็ดจ้า เห็ดมาเด้อจ้า เก็บเห็ดจ้า เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ เยอะอยู่ค่ะ นี่ ดอกใหญ่ๆงามๆ นี่ค่ะ โอ้ย ดูค่ะ ดูพี่น้องเอ้ย เยอะแยะเลยค่ะ ดู นี่ นู่นค่ะ เกือบเต็มตะกร้าแล้วค่ะ <laughs> ตรงนี้ก็มีค่ะ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ดอกใหญ่สวยอยู่ค่ะ ค่ะ เก็บเห็ดกันค่ะ เก็บเห็ด เก็บเห็ด ตัดก่อนเนาะ โอ้ย บ่ ตัดบ่ถึก ค่ะ ตอนนี้ติ๊กก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ มาชมผลงานกันค่ะ นี่ค่ะ เก็บเห็ด1 ชั่วโมงนะคะ ดูค่ะ ได้เยอะแยะเลยค่ะ ได้เต็มตะกร้าเลยค่ะ เกือบเต็มตะกร้าเลยนะคะ ถ้าเต็มตะกร้านี้ก็5 กิโลค่ะ นี่ค่ะ เห็ดของเราก็ดอกสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆ นี่ค่ะ ขายาวๆ นี่ค่ะ <laughs> โอ้ย ดูค่ะ ดอกงามๆ ว่าจะผัดกะเพรากินค่ะ ใส่หมูสับเนาะ แล้วก็ใส่เห็ดไปด้วย อร่อยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ